ถ้าใครอยากได้กระเป๋าชินจัง ดูให้จบท้ายคลิปนะ Jamsai จะเป็นแม่ชินจัง1 วัน เป็นมิซาเอะต้องแต่งตัวให้เหมือน ใส่เสื้อสีชมพู แล้วก็กระโปรงสีฟ้า ส่วนผมก็ต้องเป็นทรงนี้ กลายเป็นมิซาเอะแล้ว
งั้นเอานี่ไปเลยมิซาเอะ
เฮ้ยกระเป๋าน่ารักมาก แต่เดี๋ยวนะ ในนี้มันอุปกรณ์แม่บ้านทั้งนั้นเลย
ก็ใช่นะเซ่แม่คะซักถุงเท้าให้หน่อย
เนี่ยเหรอ ทำไมรู้สึกเหมือนเป็นมิซาเอะจริง ๆ เลยเนี่ย ใส่ผ้า ปิดฝา แล้วก็ใส่น้ำยาซัก
แม่คะล้างจานด้วย
หมดเนี่ยเหรอ โห ยืนดูไม่มาช่วยกันเลยนะ เป็นมิซาเอะต้องทำงานบ้านทุกอย่างเลยอะ
เพราะฉันคือสุดยอดแม่บ้าน
เนี่ยกลิ่นถุงเท้าเหม็นไม่เหลือแล้ว ได้แต่กลิ่นหอมละมุนไม่ฉุน เขาบอกติดทนลึกลงใยผ้านาน4 สัปดาห์เลย ส่วนจานนี้ก็ไม่มีกลิ่นคาวแล้ว ได้แต่กลิ่นซากุระหอมจากซันไลท์กระเป๋าที่ชินจังให้มาเหมาะกับแม่บ้านแบบเรามากเลย แล้วลายก็น่ารักมากด้วย ถ้าใครอยากได้แค่ซื้อของพวกนี้ที่ท็อปตามที่เขากำหนด ก็เอากระเป๋าชินจังน่ารักแบบนี้ไปเลย แล้วเห็นว่าตอนนี้โอโม่เขามีโปรแบบนี้อยู่ด้วย รีบไปช็อปให้ครบกันเลยนะทุกคน แล้วเอากระเป๋ามาอวดกันหน่อยนะ